สวัสดีครับผมเซลนบจากบริษัทเทอร์มินอลอีซูซุสมุทรปราการ ในวันนี้นะครับก็จะมีกำหนดการปล่อยรถนะครับคันอยู่ด้านหลังนู่นเลยนะฮะ คันที่จะปล่อยในวันนี้เป็นรถตู้ทึบนะครับรถกระบะตอนเดียวใส่ตู้ทึบด้วยจบครบใช้งานนะฮะเบ็ดเสร็จจบจากโชว์รูมเลยคันนี้โปรโมชั่นอยู่ที่ 29,000 บาทนะครับเป็นรถกระบะเครื่อง 3,000 รถกระบะตอนเดียวใส่ตู้ทึบให้เรียบร้อยไปดูสเปคก่อนลูกค้ามาถึงโชว์รูมนะครับผม สำหรับในวันนี้ทางโชว์รูมก็มีปล่อยด้วยกันอยู่ทั้งหมด2คัน ก็จะเป็นสีเทาทั้งคู่เลยสีเทาเอลบูธนะฮะ คันนี้จะเป็นเกรด L เนี่ยรุ่นยกสูงทำยีราฟแคระ เนี่ยหน้าใหม่จะเป็นประมาณนี้นะฮะรุ่นใหม่ 2026 รุ่นยกสูงจะเป็นประมาณนี้เลย ในส่วนของกระจังหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบใหม่ นี่นะฮะจะเป็นเส้นๆเขี้ยวๆแบบนี้นะฮะเป็นเส้นเป็นขีดๆเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็สำหรับรุ่นยกสูงก็จะมีช่องตรงนี้ทางด้านหน้า3ช่อง นะครับสำหรับรุ่นใหม่ล่าสุดแล้วก็ ตัวตะแกรงตัว ช่องดักลมทางด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็ดีไซน์ตรงกรอบไฟตัดหมอกใหม่ แล้วก็รุ่นที่ผมจะปล่อยนี่ตัวนี้เลยเครื่อง 3,000 คันนี้ดีไซน์ของลูกค้าเปลี่ยนแม็กด้วยนะฮะโหลดด้านหน้า2หลัง4สำหรับรถกระบะตอนเดียวตรงนี้นะครับได้ตู้ทึบด้วย นี่นะครับหน้าตัวยางก็ขนาดหน้ายางข้างหน้าก็จะเป็น245ข้างหลังจะเป็น275โหลดหน้า2หลัง4 2026 เหมือนเดิมนี่กระจังหน้าก็จะเป็นขีดเส้นๆแบบนี้นะครับสังเกตง่ายๆถ้าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนี่จะเปลี่ยนแปลงในส่วนของกระจังหน้านิดหน่อย ถ้าสมมติรุ่นตัวเตี้ยนะครับแต่ว่าตัวสูงก็จะมีการดีไซน์ในเรื่องของ ด้านหน้าให้แตกต่างกับรุ่นตัวเตี้ย เป็นประมาณนี้เพราะว่าราคาไม่ได้ปรับขึ้น สำหรับรุ่น 2026 ยังราคาเดิมอยู่ถ้าเป็นรุ่นปกติจะปรับเฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้นรุ่นที่เป็นเกรด M ก็จะได้ระบบ ADAS เข้ามาพวกนั้นนะฮะก็จะมีปรับราคาขึ้นเฉพาะรุ่นนั้นอย่างเดียวรุ่นอื่นๆก็ราคาเดิม 2026 โอเคเดี๋ยวรอลูกค้าสักครู่นะครับ มาลูกค้าเดินทางมาถึงแล้วผมขอถ่ายคลิปเฉยๆครับเราก็ทำพิธีไหว้กันได้เลย นะครับให้แม่ไหว้ก็ได้ นี่ แม่ก็เป็นคน ต่อยอดธุรกิจให้ทางลูกชายนะเดี๋ยวลูกชายก็นำรถคันนี้ไปวิ่งงานกัน ต่อเงินต่อยอดธุรกิจกันนี่ สร้างเงินสร้างรายได้เข้าครอบครัวกัน นะครับ บีบแตรให้ลูกชายสัก3 ครั้งแม่เอาฤกษ์เอาชัย นั่นแหละแค่นั้นพอไม่ต้องสตาร์ทไม่ต้องขับนะแม่
ขับได้ขับเป็น
เอาแม่ขับเป็นนะโอเคได้เดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกัน